ใครครับเสียตะเป็น
ใช่ครับ
ซึ่งซื้อใครกว่าใคร
อันหนุ่มเมียใหม่หนุ่มเมียใหม่หนุ่มเมียใหม่บอก
โอ้หนุ่มเมืองใหม่ โอ้หนุ่มเมืองใหม่บวกหนุ่มเมีย
ใหม่บวก หนุ่มเมียเก่า
หนุ่มเมียเก่าเมียเก่าโอ้
เสียตะคนดี
เนี่ยเสียตาคนดี
<laughs>
มาถึงมาแล้วเนี่ย
เอาครับเอา
อืม
ว่ากินบางนี้กับเบิดแล้วล่ะ
นี่แหละครับ
กินกับกินเลย
กิน
อืม
เออ อันว่ากินเอาทางของสมรส
อ่านะครับ
นั่นไหน
ยันกลับบ้านบ่
กินกิน
ฐานจะขึ้นเลยฐานอ่าง
เงี้ยงก็
นั่งเมินกำลังขึ้น
เบาครับเบา
เขาก็จะไปขึ้นอีก
เบาเป็นเบา
อืม
จะถามไหมครับ
มัดแล้ว
มาแล้วบอก
มัดแล้วมัดจะโดนแล้วเออมัน
ฐานเข้าไปขึ้นแล้วฐานเข้าไป
เอาไฟเอาไฟไปขึ้น
โอ้
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วคือได้จุดบั้งไฟเดียวบังไฟสองอยู่บังแล้ว
นี่ครับ ไอวิทย์เอ็มครับบ้างเนี่ย หรือว่าไหนครับเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ครับ บอกเกี่ยวของแล้วครับเนี่ย โอ้นี่แหละครับอ่าครับของดีสีบุญเรือง
ครับผม
Wow.
ทีมงานสร้างวิทย์ครับ ใครครับเสียตะเป็น
ใช่ครับ
ซึ่งซื้อใครกว่าใคร
อันหนุ่มเมียใหม่หนุ่มเมียใหม่หนุ่มเมียใหม่บอก
โอ้หนุ่มเมืองใหม่ โอ้หนุ่มเมืองใหม่บวกหนุ่มเมีย
เมียเก่า
หนุ่มเมียเก่าเมียเก่า โอ้
เสียตะคนดี
เนี่ยเสียตาคนดี
<laughs>
นี่แหละครับ
เออ ดีผู้เดียวนี่นะ
เสียตาคนดีครับอ่ะ
ดีดีดีพวกเป็นท่าดิ
ครับรอรุ่นครับ
เออสวย
ไอ้นั่นชุดนี่ที่เขาจัดการมาว่าเนี่ยลงหน้าฐานดิ ตีเตรียมเพิ่มอีกมันจูดอีกมือเนี่ย
เสียซื้อครับบ้างเนี่ยซุ่มอีกรอบเนี่ยซุ่ม
ซื้อผู้ใหญ่บ้านหนามึน
โอ้พยาบาลนามึน
บอกไอ้มาเก็บค่าตู้
กับไปมาสี่คน
ฮะ
บอกไอ้มาเก็บค่าตู้
<laughs> พยาบาลนามึน บอกไอ้มาเก็บค่าตู้อย่างก่อน นะครับบั้งไฟหมื่น
จนได้ลูกน้อยไปหาเก็บค่าตู้เนาะ
เราไปยามลูก
เมื่อไรก็ไปเก็บค่าตู้เนาะจนมีลูกน้อยเนาะ
เราไปยามลูกแล้ว
สามหมื่นแต่สี่ตัวห้าตัวคนเหรอ
นี่ครับเสียตะเมียงามครับเนี่ยนี่ครับ
สองวัน
เมื่อวานนี้ก็กินเต็ม
กินเต็ม
วันนี้ก็
เจ้า
เฮ้ยเจ้าวะครับ
เจ้าบางหนึ่งกินบางหนึ่ง
โอ้ วันนี้บ้างที่สามครับเนี่ย
ครับ
โอ้ครับเราลุ่นกับเสียตะนี่นะครับ
กินที่กันเหรอครับตรงนี้
อืมวันนี้ต้องกินแล้วครับ
มาครับหนุ่มเมืองใหม่
ผู้ใหญ่บ้านนาเมื่นบวกไอ้สี่คนบวกนมเมืองใหม่แปดสิบสามร้อย
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อ่านมาเบิ่งเด้อเรดาแบงซี่แล้วเดี๋ยวมันกินกันบ่หลายนะครับ เพิ่นแบกไปทั้งพุ่นไอมาสี่คนนี่แบกไปทั้งสุรินทร์นี่เพิ่นห้องเพ่งไปพร้อมเด้ สี่คนสี่คนก็ไอมาสี่คนมัน
เจาะเจาะเอาลองไหมพอก็วิธีเสริมระยุทธ์นะ
สี่ไปทั้งเดียวกันเรดาลูซี่นั่นเป็นของครับ น้องยุ้ย เรดาแบงซี่เป็นของทรัพย์สุวรรณ
แปดเจ็ดเก้าสอง
สองร้อยห้าสิบผ่านไปทรัพย์สุวรรณ สองร้อยสิบปีผ่านไปครับน้องยุ้ย ราคาเจ็ดสิบสี่
จ้า
ไปทางใดเว้นออกในเป๋ามาอยู่ครับของน้องหมวย บังเมินครับ หนุ่มเมืองใหม่บวก
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
หนาเมื่อน
หนามึนครับบวกให้มาสี่คน
อาสี่คนสี่คน
หนาควันบางบางโจมาอยู่ครับ ทรัพย์สุวรรณครับสบายสบายครับทรัพย์สุวรรณ น้องยุ้ยหนักน้องยุ้ยหนัก เปลงแล้วครับน้องยุ้ย เวลาสองร้อยสี่สิบสามวินาทีครับน้องยุ้ย แล้วไอายมาสี่คนครับเป่าได้ครับบวกหนุ่มเมืองใหม่
บวกตาเมียงามน้ำอีกแผล
โอ้
โอ้
มีแต่วัยรุ่นครับ มาพ่อเบาเดี๋ยวมันจะกลับกับปั่นเชียงหลังมาเมียนอีกละ
ครับตาเมียงาม
เอาให้มันก่อน สองร้อยสิบปีผ่านไปครับของ น้องหมวยครับ
สวรรค์มีตาเดียว
เออเปลงแล้วครับทรัพย์สุวรรณครับเวลา สามร้อยยี่สิบสามวินาที
มาพอสวรรค์มีตาหกห้า
มาสวรรค์มีตาครับราคาที่สองหกห้าขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับสวรรค์มีตา
อืม
สวรรค์มีตาหามีแววไหม
มาจากได้อีกท่านจอมยุทธ
หกสิบสบายสบายครับน้องหมวย อ่ะบังครับบังเมือนครับ เป็นแต่ได้จักลอยบ่เป้าดีเป้าดี
จัดไปเสียตามาตบแปะแปะปานว่าอัน เสียยางรถแถบ หนุ่มพีเอสแบกอยู่นั่นครับห้าห้าหกสิบ
นะมารุ่นนมพีเอ็ดครับ คือพอใส่ซื้อหมงนั้นยัง ใส่พี่เอ็ดนี่มันไปบ่ได้ถึงจะออกจากฐานคนนี้เสีย
นี่ได้นั่งอยู่นี่ได้ว่าภาคมวลมวลได้เว้าให้แนวสันเด้ <laughs> มาสวรรค์มีตาขอไม่เจ้าเถอะครับมีตาหามีแวว
ลองมาอีกเดียวขอให้โชคดีครับสวรรค์มีตาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับสวรรค์มีตา
ไม่มีแววจริง
เอาต่อมาเปลี่ยนรถเปลงแล้วครับน้องหมวยครับเปแล้ว เวลาครับสามร้อยวินาทีครับน้องหมวย เบามาอยู่ครับ เบาดีตลอดครับของ หนุ่มเมืองใหม่บวกพระเมียงามบวกผู้ใหญ่บ้านนามึนบวกอ้ายสี่คนมา
ครับ โอ้ที่จริงต้อง
ผู้ใดก็มาเจ็บขาตู้สิ
ต้องสมัคร
เออบวกอ้ายมาเจ็บขาตู้น้ำพันนะ
อีกเพิ่มอีกห้าร้อยแล้วหลายบาท จริงจริง
โอ้ยจะเป็นว่ากูคักเนาะปฏิวัติพยายากกันเลย กูก็จะเป็นว่ากูคักเนาะ อันตู้แถวนู้นสังนี่เราบ่เจ็บเด้ พูดให้เราไปเจ็บอยู่พ้นพุ่นนะ นี่ ไปเจ็บตั้งเม่งเลยเดี๋ยวแถวบ้านหลวงเอาเงินมาเจ็บค่าตู้มานี่ หางกระโกงหลายอยู่ดอกแต่กระเป๋ามาอยู่ครับหนุ่มเมืองใหม่ สองร้อยห้าสิบผ่านไปครับหนุ่มเมืองใหม่นะครับ
อยู่บนฐานครับสวรรค์เมตตา
เดี๋ยวกำลังเลี้ยงสีตามเป้าจะหนุ่มเมืองใหม่นะครับรอสักครู่
สวรรค์ จ้า
อ่าอึ่งไข่ห้องกะเหลืออีกอยู่หลายบังอยู่เด้อเฝ้าเลี้ยงล่างออกมานะครับยุ้ยเอ้ยยุ้ยขัดสีข้างหอกก็ต้องล่างเด้อละ อยู่ไก่บ่แพ้แห่งมากจุดคำแห่งมากจุดมืด สามร้อยสบายสบายครับหนุ่มเมืองใหม่
โอ้
ขาตู้แล้วว่าบ่เอาก็ได้พยายามแล้วว่าบ่เจ็บก็ได้
เอาแถวนี้ก็มีอินซี่บินตัวนี้พอฮะน่ะ โดนไง
เสียครับเสียครับ
อันโชคให้โชคบางไหนในสายอื่นใครบอกเลยนะโชค
บินจำจำเลย โอ้ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี ยังบ่ลงครับหนุ่มเมืองใหม่ครับ ว่าบางเมืองตะเมียงงามเมื่อกี้ครับยังบ่ลง
เรียงฐานครับซ้ายมือกำลังแก้ไขครับสวรรค์มีตาหกห้า
อ่าเรื่องนี้สี่ละละสามร้อยสามสิบผ่านไปครับหนุ่มเมืองใหม่บวก
โอ้
หลายๆบวกนะครับบวกกันมาสี่คนเดี๋ยวก็บอกวิญญาณแล้วสิเครียดให้อีกละ วันที่หนึ่งครับพฤษภาจะเริ่มไปพอกันอยู่ทั้งบ้าน โน่นกระยอมเด้อบังไฟหมื่นรางวัลหมื่นเจ็ดหาบังไฟสองนิ้วครับหาสามสอง เปลงแล้วครับหนุ่มเมืองใหม่ครับเวลาครับสามร้อยห้าสิบวินาทีครับหนุ่มเมืองใหม่